สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเก็บขี้เหล็กเนาะ จะพามาดูแปลงขี้เหล็กของชุมชน แปลงใหญ่ มีเยอะมาก คือว่าเวลาเขามีงานมีมีงานบุญงานอะไรเนาะเขาก็จะมาเก็บกันนี่ได้ ดูเถอะเห็นไหมดูยอด ดูอย่างงามยอดขี้เหล็กอย่างงาม เวลาเขามีงานงานศพงานบวชงานแต่งเขาก็จะมาเก็บกันนี่เนาะ เพื่อที่ว่าไม่ให้ชาวบ้านไปหาเก็บลำบากเขาก็เลยปลูกไว้ อันนี้เป็นที่ที่หลวง เป็นที่ นั่นแหละ เขาบุกเบิกไว้ ไว้ทำการเกษตรโดยเฉพาะดูยอดมันอืมอย่างงามคนแกงขี้เหล็กใส่กากหมู เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเสร็จเลยมาให้ดูอีกทีว่าเราเก็บได้เยอะขนาดไหนเนาะเราก็จะเห็นว่า ดูยอดมัน มันมีเยอะมากเลยนะทุกคนนะ แล้วมันมีหลายแถวเลยอันนี้ อันนี้พอจะยืนอยู่แถวสุดท้ายเนาะ แถวคู่สุดท้าย ทางฝั่งทางนู้นก็จะมีฝั่งทางนู้น มันบังอยู่ ดูด้วยดูด้วยทุกคน ตอนนี้เราก็เก็บขี้เหล็กได้ ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ เต็มตะกร้าเลย เต็มตะกร้าหนึ่งตะกร้าหน่อยเนาะ ทีนี้เราจะไปต้มขี้เหล็กเลยทีนี้ พอเราจะแกง เดี๋ยวเราจะแกงแล้วเราจะมาชิมกันว่า อร่อยขนาดไหน ไปฝีมืออีพลอย ไปดูกัน ทุกคนมาถึงบ้านแล้ว ที่นี่ขั้นตอนต่อไปเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปต้ม รูดใบก่อน มารูดใบกันค่ะเสร็จแล้ว แกงขี้เหล็ก
ครับฝีมือเมียไม่เคยเปลี่ยนนะครับ
โชว์ก่อน
รสชาติเดิมครับ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน นี่
รสชาติเดิมของเมียเลยครับตั้งแต่อยู่กันมาปลากระป๋องครับ
<laughs> ห่อข้าวมากินเนาะ สูบน้ำใส่ข้าวสูบน้ำไปใส่ข้าว ฮันเดมากินข้าวด้วยกัน มีสองอย่างกับข้าววันนี้ มีแกงขี้เหล็กแล้วก็ปลากระป๋อง
เหมือนเดิมครับปลากระป๋องรสชาติไม่เคยเปลี่ยนฝีมือเมียเบอร์
ไปไปกินข้าวกันกันไป จ้ะมาชิมแกงขี้เหล็กกันทีนี้ กินข้าวไม่ได้เดี๋ยวกินข้าวนิดนึง เอาเอาแต่เอาแต่แกงขี้เหล็กเนาะแกงขี้เหล็กใส่กากหมูกับหมูสามชั้นใส่สองอย่าง
เน้นหมูสามชั้นครับ
อืม
กินคู่กับปลากระป๋องครับเข้ากันได้อยู่
อร่อยอร่อย อร่อยกันต้องดูดนิ้ว
เออ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม เป็นได้อยู่ครับ
นั่งกินก็พื้นดินเลย นั่งกินกลางป่ามาสูบน้ำ ได้ยินเสียงเครื่องไหมทุกคน เสียงเครื่องสูบน้ำ มาสูบน้ำไปใส่ข้าว สูบใส่รถสิบล้อเนาะ อันนี้ สูบใส่ถังแล้วก็เอาไปเทไว้ก็สระกะนา แล้วก็สูบใส่นาอีกทีหนึ่ง สระกะนาสระกะนาเนี่ยมันมีน้ำดอก น้ำแห้งหมดแล้ว อืม
เรื่องของเรื่องคือ คนทำนานี่หวงน้ำครับเขาหวงน้ำกัน
เขาหวงน้ำกันมันมีเมืองอยู่แต่ว่าน้ำมาถึงเองสักที
ถ้าเกิดเองไม่ใช่คนหมู่บ้านเขาเขาก็ไม่ปล่อยน้ำให้เองครับ
นั่นเด้ ต้องเป็นคนในพื้นที่ถึงจะให้น้ำกัน
ก็
อืม
ไม่รู้เขาจะหวงกันทำไมครับ มันเป็นธุรกิจของเขาก็ไม่รู้นะ อันนี้มันหลายมันหลายที่ละจะปัว <laughs> ต้องมีจะปัว
อืม ได้ได้ได้ แกงขี้เหล็กยังเผ็ดไปนิดนึง ไปกินข้าวแหละ จะกินข้าวแหละไปแหละทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้กลับไปก่อนบ๊ายบาย